สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักในเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้ ไร่ทรัพย์ในดินพามา เด็ดยอดแตงโมนะครับ พร้อมกับใส่ปุ๋ย ผงอินทรีย์ โคนต้นนะครับ หลังจากที่เราใส่ใน หลุมปลูกครั้งแรก วันนี้เราจะใส่ปุ๋ยพร้อมเด็ดยอดนะครับ หลังจากปลูกได้สัก 5-7 วันนะครับ แตงโมก็จะ ยืดยอดหรือ แตกยอดยาวขึ้นนะครับ มีใบจริงประมาณ 4-5 ใบนะครับ ก็มาเด็ดยอดเพื่อให้ได้เถายอดใหม่ ต้นละ 2 ยอดนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เราก็เด็ดยอดได้เลย นะครับ เพื่อที่จะได้เถาใหม่ที่แตกออกมา 2 ยอดนะครับ เพื่อที่จะ ฉีกไปด้านซ้ายขวานะครับของร่อง เรามาดูโคนต้นนะครับ ทำไมเราต้องใส่ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับ เพื่อที่จะเร่งให้ยอด ต้นสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ระยะนี้ รากฝอยเขาจะแตกออกมาเพื่อหาอาหารนะครับ เป็นช่วงที่กำลังดีในการ เติมปุ๋ยโคนต้นนะครับ ด้วยปุ๋ยผง อินทรีย์นะครับ แบบนี้นะครับ เป็น ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ของที่เราทำเองก็ได้นะครับ หรือซื้อตามท้องตลาดก็ได้ นี่นะครับ หนึ่งต้นเรียบร้อยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ เพื่อให้ ต้นแตงโมเราสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ส่วนบางต้นเริ่มมีดอกนะครับ เราก็เด็ดออก อย่างต้นนี้ก็เริ่มมีดอก นี่นะครับ ดอก ส่วนใหญ่จะเป็นดอกตัวผู้นะครับ เราก็เด็ดออกเพื่อที่จะ ให้ ต้นลำเลียงอาหารไปเลี้ยง ยอดใหม่นะครับ อย่างต้นนี้ก็เด็ดยอดไปพร้อม เด็ดดอกไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ใส่ปุ๋ยกันนะครับ ในขณะที่เรา ใส่ปุ๋ยโคนต้นนะครับ เราก็เด็ดยอดไปด้วย แล้วก็ เจอใบที่สภาพไม่ดีเราก็เด็ดออกนะครับ อย่างนี้มีรอยไหม้หรือรอย แมลง เต่าแตงกัด เป็น ตัวพาหะนำโรคไวรัสเข้าสู่ต้นนะครับ ก็เด็ดออก ใบเลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าใบเลี้ยงสภาพไม่ดี ก็เด็ดออกได้กับใบเลี้ยงเริ่มต้นเล็กๆนะครับ ก็เด็ดออก ลูกดอก ที่เริ่มติดก็เด็ดออกนะครับ ปุ่มดอกเด็ดออกครับ ส่วนยอดก็ ถ้าใบยังไม่เยอะเราก็เด็ดยอดเล็กๆตรงปลายยอดได้เลยนะครับ เขี่ยนิดเดียวก็หักออกได้นะครับยอด เพื่อที่จะยอดใหม่แตกออกตรงโคนต้นหรือ ง่ามใบ ถัดไปนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยโคนต้นไปด้วยนะครับ เพื่อเร่งให้ ลำต้นเจริญเติบโต ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า จะได้ เลี้ยงลูกได้เต็มที่นะครับ ถ้าต้นแกลนใบน้อยใบไม่สมบูรณ์ ลูกออกมาก็จะ เล็กนะครับ แล้วก็ ไม่สมบูรณ์รสชาติไม่ดีนะครับ